Wow. สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่19พฤษภาค,คม2567ค่ะสมเด็จพระกนิาฐธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายประสงค์อิตรัต วันนี้เวลา17นาฬิกา28นาทีสมเด็จพระนิธิราติเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพในประสงค์อิตรัตซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่20มีนาคม2567สิริอายุ92ปีในประสงค์อิตรัตเกิดเมื่อวันที่10กันยายน2474ที่จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเนติบัณฑิตเมื่อปี2506จากนั้นเข้ารับราชการเป็นผู้พิพากษาเมื่อปี2508ได้ปฏิบัติหน้าที่ในหลายจังหวัดได้แก่ยาลาสุพรรณบุรีแม่ฮ่องสอนอุทัยธานีและเชียงใหม่ก่อนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่งเมื่อปี2534 เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่เคารพนับถือและยึดมั่นในหน้าที่การงานด้านสังคมในประสองค์อิตรัฐเป็นอดีตประธานมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียรในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ดูแลคนพิการโดยไม่เลือกอายุเชื้อชาติศาสนาปัจจุบันมูลนิธิมีบ้านพักผู้พิการทั้งหมด5แห่ง นอกจากนี้ในประสงค์ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์หาทุนจัดสร้างบ้านทองอยู่เชสเชียเชียงใหม่ซึ่งเป็นบ้านพักคนพิการในที่ดินที่ได้รับพระราชทานในจังหวัดเชียงใหม่และเป็นประธานในการรณรงค์หาทุนจัดสร้างบ้านอิดรัตร้อยเอ็ดเชสเชียซึ่งเป็นบ้านพักหลังที่5อีกด้วยด้านครอบครัวในประสงค์อิทรัตสมรสกับคุณหญิงตรึงใจอิตรัตมีบุตรธิดารวมสามคน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีเสด็จไปในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาร2024สาธารณรัฐฝรั่งเศสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน วันที่18พฤษภาคม2567เวลา16นาฬิกา20นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งช้ากว่าประเทศไทย5ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีเสด็จยังอาคารปาเล่เดฟติเวอร์เอเดคองเปรซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมาเชดูฟิลมในงานคาร์ฟิมเฟสติวัล2024เทศกาลภาพยนตร์เมืองคา์นครั้งที่77โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชยัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางวรณพรเกตทัศน์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ และข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เฝ้ารับเสด็จในการนี้ทอดพระเนตรคูหาประเทศไทยจัดแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ไทยซึ่งกลมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เชิญผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาพยนตร์แอนิเมชั่นและธุรกิจบันเทิงที่เกี่ยวข้อง12บริษัท พร้อมด้วยสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์ไวายไทยหรือละครแนวบอยเลิฟและเกิร์เลิฟเข้าร่วมกิจกรรมบิสเนสแมทชิ่งจับคู่กับผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆเจรจาธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงไทยเพื่อสร้างโอกาสทางการค้าแก่ผู้ประกอบการไทยและขยายช่องทางการตลาดต่างประเทศเพิ่มมูลค่าการส่งออกและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ พร้อมแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจบันเทิงไทยให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในตลาดต่างประเทศต่ตอไป <c oughs> ผู้ประกอบการไทยได้แก่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชั่นจำนวน9บริษัทผู้ผลิตร,รายการและละครโทรทัศน์จำนวน1บริษัทนอกจากนี้ยังมีผู้ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์เข้าร่วม2บริษัท งานมาเชดูฟิลมเป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีภายใต้งานคารฟิมเฟสติวัล2024ในปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่14ถึง22พฤษภาคม2567เป็นสวนรวมที่ใหญ่ที่สุดของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผู้ประกอบการไทยจะสามารถเพิ่มโอกาสต่อยอดธุรกิจเพิ่มช่องทางการค้าสู่ตลาดยุโรปและลาตินอเมริกา ในแต่ละปีมีบริษัทนา,นานาประเทศทั่วโลกเข้าร่วมกว่า600บริษัทผู้เข้าร่วมงานกว่า14,000คนมีอีเวนต์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในงานกว่า200งานจาก140ประเทศทั่วโลก การเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน์นับเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่และสร้างซอว์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยโดยอาศัยพื้นฐานทางต้นทุนวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพในความหลากหลายของผลงานรวมถึงสร้างคอนเทนต์ให้สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศทั่วโลก สำหรับงานค a n s Film Festival 2024จัดขึ้นระหว่างวันที่14ถึง25พฤษภาคม2567ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าร่วมงานเป็นครั้งที่17เเป็นงานใหญ่และสำคัญที่มีทั้งเชิงพาณิชย์และศิลปะ เช่นการประกวดภาพยนตร์ตลาดซื้อขายภาพยนตร์การเจราจาธุรกิจเพื่อร่วมลงทุนสร้างภาพยนตร์การนำเสนอผลงานและการสัมมนาเป็นต้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส กรคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชพัฒครั้งที่หนึ่งหรือราชพัฒยัง l e a เดอร์ชิพโปรแกรม2024 วันนี้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพลเอกราพง์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชพัฒครั้งที่หนึ่งหรือราชพัฒยังลีเดอร์ชิ p โปรแกรม2024ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่15-19พฤษภาคม2567 โดยเป็นโครงการพิเศษสำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒ38แห่งประกอบด้วยนายกสภานนักศึกษาประธานสภานนักศึกษาและนายกสโมสรทุกคณะจากกลุ่มมหาวิทยาลัยราชพัฒทั่วประเทศประจำปีการศึกษา2567 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น376คนเพื่อสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษาเครือข่ายองค์การนักศึกษาและสโมสรน,นักศึกษาทุกคณะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชพัฒนและฝึกพัฒนาบุคลิกภาพเสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์การใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และการบริหารจัดการคน รวมทั้งได้จัดให้มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารสมมพันธ์นักศึกษามหาวิทยายลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยและมีการศึกษาเรียนรู้แนวทางการดําเนินโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบร,รมนาถบพิตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสารรักษาและต่อย,ยอดเพื่อปลูกฝังอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในการเป็นคนของพระราชาให้สมดังนามพระราชทานราชพัฏ์ และตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ที่พระราชทานให้เป็นตราสัญ,ญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชพัฒนในวันวิสาขาบูชาพุทธศักราช2,567สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรสัมมาทิธิ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรสมมาธิิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถ,ถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขาบูชาพุทธศักราช2567ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเบียงบุญระหว่างวันที่17ถึงวันที่23พฤษภาคม2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของไทยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่รัฐบาลน,นำโดยนายกรัฐมนตรีต้องการผลักดันให้มีคุณภาพอยู่ในระดับสากลทั้งยังต่อย,ยอดเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารไทยด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน ภารกิจวันที่3ของการเดินทางเยือนสาธารณรัฐอิตาลีอย่างเป็นทางการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมรีได้ให้ความสนใจการพัฒนาอุตสาหการรมอาหารของไทยโดยได้ศึกษากระบวนการผลิตชีสและโรงงานแปลรูปเนื้อสัตว์ที่มีชื่อเสียงของอิตาลีซึ่งนายกรัฐมรีหวังว่าจะเพิ่มโอกาสการเรียนรู้และความร่วมมือนวัตกรรมด้านการผลิตอาหารสินค้าแปลรูปนำองค์ความรู้ที่ได้มาต่อย,ยอดวัตถุดิบของไทยเพิ่มมูลค่าการผลิตอาหารไทยให้มีคุณภาพทัดเทียมระดับนานาชาติ S <S <S ผมถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทําการบ้านครั้งใหญ่เพราะว่าเราเองเราก็อยากให้เกษตรกรไทยหรือว่าผู้ที่ไม่าจะเป็นผูู้ผู้ผเลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างเนี่ยม,มีรายได้ที่สูงขึ้นมากๆตัวนี้เป็นเรื่องที่สําคัญนะครับสิ่งเราสามารถแอพพลายได้ต้องมาคิดว่าแทนที่จะขายวัวอย่างเดียวเราก็แปลรูปนะครับหรือจะหรือจะมาชำละก่ขขอนแล้วก็ส่งออกหรือชำละแล้วก็แปลรูปอีกต่างหากนะครับก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่เป็นเรื่องของการทําแคบหมูเนื้อเค็มหรือว่าไส้อัอ่วหรือว่ากุเชียง ซึ่งก็มีความระม้ค,คลืงคืนกับสลามี่เหมือนกันแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ทาทาให้ทันท,ทีโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้พบและหารือกับผู้บริหารของธนาคารอินเตซาซันปาโอโลซึ่งเป็นสถาบัานการเงินสัญชาติอิตาเลียนที่ขยายกิจการไปยังยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนเหนือเพื่อศึกษาและนำแนวทางการบริหารมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการเงินของไทยให้มีศักยภาพและมั่นคงขึ้น จากนั้นนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สมาคมการออกแบบอุตสาหกรรมพร้อมกับหาร,รือกับประธานสมาคมและภารกิจสุดท้ายที่เมืองมิลานนายกรัฐมนตรีหาร,รือกับผู้บริหาร F1 ที่สนามแข่งรถอโตโดโมเอนโซอีดิโนเฟอร์รรรีที่เมืองโบลญญาเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดการแข่งขัน F1 ที่ประเทศไทยในอนาคต และในเวลา16.45น,นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย5ชั่วโมงนายกรัฐมนตรีและคณะจะออกเดินทางต่อไปอยังกรุงโรมเพื่อพบหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอิตาลีทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน ข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปียณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ